สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าก็มีพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ มาหนุนใจพี่น้องนะคะ ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมยอห์นนะคะ บทที่หนึ่งข้อที่สี่ ที่ได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ สรรเสริญพระเจ้านะคะพี่น้อง และในบริบทนี้นะคะ ก็มีความหมายที่ว่าถ้าเราเนี่ยอยู่โดยปราศจากนะคะ พระเจ้าแล้วเนี่ยชีวิตของเรานะคะ ก็จะไม่ได้รับชีวิตนะคะ เพราะแหล่งแห่งชีวิตของเรานั้นคือพระเจ้า พี่น้องลองสังเกตไหมคะว่าคนมากมายนะคะ ที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมีชีวิตที่อยู่ในความตายนะคะ คือเราไม่มีพระเจ้านะคะ เราก็ตายอยู่แล้วใช่ไหม และทีนี้นะคะ รวมถึงคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคริสเตียนเองก็เช่นกันนะคะ ได้รับชีวิตแล้วนะคะ และมีแหล่งแห่งชีวิตอยู่แล้ว แต่กลับดำเนินชีวิตนะคะ เหมือนยังอยู่กับในความตายเลยเนาะ เมื่อเรามีนะคะ แหล่งแห่งชีวิตในชีวิตของเราแล้ว ซึ่งก็คือพระเจ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ทำงานนะคะ รวมถึงความสัมพันธ์กับพี่น้องนะคะ ที่คริสตจักรนะคะ ก็จะได้รับการฟื้นฟูค่ะ พระองค์เนี่ยจะทรงทำให้สิ่งเหล่านี้นะคะ ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนตายไปแล้วเนี่ยนะคะ ในชีวิตของพี่น้องนะคะ รวมถึงตัวข้าพเจ้าเองเนี่ย ได้กลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในบริบทนี้นะคะ ยังบอกอีกว่าชีวิตนั้นนะคะ เป็นความสว่างของมนุษย์นะคะ คือมนุษย์เนี่ยที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ก็มีดวงตาที่มืดบอดนะคะ มองไม่เห็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าของเรานะคะ มองไม่เห็นว่าเอ่อหนทางเนี่ยในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้นะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะ มักจะหาทางออกที่ผิดในการแก้ปัญหาชีวิตนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยนะคะ การทำร้ายคนอื่นโดยการฉ้อโกงบ้างนะคะ ส่วนเคสที่หนักก็คือการฆ่าตัวตายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าของเรานะคะ ทรงมาเพื่อให้ตาของเรานะคะ เปิดออกนะคะ เพื่อที่จะมองเห็นพระองค์นะคะ เพราะพระองค์ทรงเป็นความสว่างนั้น ความสว่างของพระเจ้าก็จะทำให้ดวงตาของเราทุกคนเนี่ยมองเห็นนะคะ และเห็นสิ่งที่มาจากพระองค์ด้วยเช่นกันนะคะ พระองค์ต้องการที่จะช่วยเหลือมนุษย์นะคะ เพราะการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ รวมถึงชีวิตของคนที่เป็นคริสเตียนเองก็เช่นกันนะคะ แต่หลายครั้งเนี่ยคริสเตียนเองนะคะที่เข้าใจผิดนะคะ เพราะเมื่อเวลาที่พระเจ้าทรงสำแดงนะคะ แล้วก็ทำการในชีวิตนะ กลับคิดนะคะว่านั่นคือความสว่างของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้มาด้วยความชอบธรรมของตัวเองค่ะ และนี่คือแผนการอันแยบยลเลยนะคะ ของมารซาตานที่เข้ามาเพื่อจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเย่อหยิ่งในชีวิตนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ บอกไว้ว่านะคะ ความเย่อหยิ่งนั้นนำหน้าการถูกทำลาย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตที่ติดตามพระเจ้าจริงๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องเท่านี้นะคะ พบกันในโอกาสหน้านะคะ พี่น้องชโลมค่ะ สวัสดีค่ะ